สวัสดีครับผมพบกับผมหนึ่งนะครับกับเกม Poke Saga นะครับ วันนี้นะครับก็ กิจกรรมนะครับของวันศุกร์นี้นะครับ ก็มี ถุงรางวัลนะครับ ก็มีของประมาณนี้นะครับ ถ้าใคร อยากได้บริเวณใหม่นะครับ บริเวณนอกจากสามบริเวณที่ จะให้เปิดฟรีแล้วนะครับ ก็จะมาซื้อในถุงรางวัลนะครับผม แล้วก็พวกนี้นะครับ แล้วก็มี พลังกายด้วยนะครับ โอเค แล้วก็วงล้อนะครับ ก็จะเป็น วี ไอ พี นะครับ ต้องเติมนะครับ ก็จะต้องเติมนะครับ ถึงจะได้หมุนวงล้อนะครับสำหรับเพชรนะครับ โอเค แล้วก็มี อันดับเงินข้ามเซิร์ฟนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าผมไม่ได้ใช่สายเติมนะ โอเค มีเวลาสามวันนะครับ แล้วก็ รีนิสัยนะครับ แต่ของที่ประทับใจผมนะครับ ก็มีมาแล้วนะครับ ก็ ปาฏิหาริย์นะครับ ปาฏิหาริย์มี Arceus มานะครับ เป็น Arceus เอ่อ ผู้กำเนิดนะครับ Arceus ผู้กำเนิดนะ ตอนแรกผมก็จริงๆผมลังเลใจอยู่นะครับ ว่าจะเอาหรือไม่เอาดีนะครับ เพราะว่ามันต้องมันใช้ฟักทองนะครับ ก็ใช้ห้าร้อยนะครับ ผมก็ <sighs> คือมันอยากได้ไงเรื่องของเรื่องมันอยากได้จริงๆอ่ะ โอเคป่ะ คือมันอยากได้อ่ะ ผมอยากได้จริงๆเลยก็ ผมขอแลกเลยแล้วกันนะครับ แต่คลิปรีวิวน่าจะเอาไว้คลิปต่อไปนะครับ แต่ตอนนี้ขอแลกไว้ก่อนนะครับ แลกโชว์นิดนึงนะครับ ใช้ห้าร้อยนะครับสำหรับการแลกนะ ผมมีอยู่หกร้อยเก้าสิบเก้านะครับ สำหรับฟักทองนะ นี่เป็นร่างธรรมดานะครับ โอเค มาแลกกันเลยดีกว่า หนึ่ง สอง สาม เออ ไม่นับแล้วกันนะครับ ก็ใช้ไปห้าร้อยนะครับ ผมกดรัวๆเลยแล้วกันนะฮะ ก็จะเหลือสักร้อยกว่านะฮะ ร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหม โอเค เต็มแม็กห้าสิบกดเลยด้วยเมื่อกี้ ถ้า ถ้าไม่มีระบบให้หยุดนะ ผมเสียฟักทองไปฟรีๆแล้วนะฮะ เมื่อกี้ ก็จะมี เคซิเลียนะครับ แล้วก็ ทาปูฟินี่นะครับ แล้วก็พวกนี้นะ ตัวอะไรก็ ดูเอาเองแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับมันต้องใช้ เศษชิปนะครับ ซึ่งผมไม่มีนะครับ ผมก็รอ master อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัว ตัวฮิตทานนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ตัวฮิตทานใช้ ใช้เพชรกับใช้ เศษชิปนะครับ เพื่อแลกนะครับ โอเค ผมได้ Arceus มาแล้วนะครับ ตัวนี้นี่เอง โอเค ผมแลกเลยแล้วกันนะครับ Arceus ผู้กำเนิดนะ อยากได้มาก จัดมาเลยดีกว่า เออเป็นไงล่ะ Arceus ผู้กำเนิด โชคชะตาผู้กำเนิด โอเค ไม่รู้ว่ายังไงนะ แต่คือ ยังไงก็ดีนะครับ ไร้ธาตุ ไร้ธาตุนี่เลย ไร้ธาตุอยู่ตรงนี้ มีตัวเดียว ไร้ธาตุอ่ะ อุ้ย โคตรเท่ Arceus อ่ะ เท่มากจริงๆ ผมบอกเลยว่าโคตรเท่อ่ะ งุย เท่มาก ไม่มีคำอะไรจะบรรยายเลยบอกตรงๆ คือแบบ พลัง skin ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ ร้อย ห้าสิบอย่างนี้ หมด เอ่อ พลังโจมตีหมู่ห้าสิบ พลังโจมตีร้อยอย่างนี้ เอ่อ เปิดอะไรสักอย่างหนึ่งก็เดี๋ยวค่อยมาอ่านกันใน ไร้ธาตุก็พลังโจมตีแปดสิบนะครับ อุ้ย คือผมบอกไว้เลยว่าตัวนี้ยังไงก็คงต้องดีอ่ะ ดีจริงๆนะผมบอกเลย คือแบบ ดูสิ ไอตัวไหนที่มันมี skill ที่อ่านยาวๆอย่างเงี้ย ดีจริงๆผมบอกเลย ดี อย่างเงี้ย ดียาวๆอย่างเงี้ย ดี ยาวๆอย่างเงี้ย ดี ดี ดีทุก skin เลยอ่ะ ไว้ค่อยอ่านกันวันหลังแล้วกันนะครับ แค่มา โชว์ให้ดูว่า ผมได้มาแล้ว แค่นั้นเองนะครับ ก็ผมขอนิดนึงแล้วกัน บวกอะไรบ้างวะ อู้มีแต่ตัวผมไม่มีทั้งนั้นเลยอ่ะ มีตัวนี้ตัวเดียว โอเค ผมบวกไปก่อนแล้วกัน มีแต่ตัวที่ยังไม่มีทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้ย แย่แล้วสิ ไม่เป็นไร ยังไงตัวมันก็ดีอยู่แล้วนะครับ ผมบอกไว้เลยว่าดีอยู่แล้ว คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ แค่มาโชว์ตัวไร้ธาตุตัวแรกนะครับ ตัวนี้นี่เองนะครับ เอาไว้อีกสัก สองสามวันแล้วกันนะครับ ผมถึงจะมารีวิวให้ดูนะครับว่า มันเป็นยังไงนะ จะได้มาอ่าน skill กันด้วยนะครับ โอเค น่าจะ พอผ่านนะ น่าจะผ่านนะ แต่ก็เสียดายฟักทองอยากจะเอาไปทำ master ตัวอื่นนะ ตั้งแต่รู้ว่ามี Arceus ผู้กำเนิดมานะครับ ผมอยากได้มากจริงๆนะครับ โอเค คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวตัวนี้แหละนะฮะ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็หลับฝันดีครับ